ถ้วยแบวมากเลยอ่ะ เป็นคิตตี้ฟรุ้งฟริ้งนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำสเลอปี้ค่ะ สเลอปี้เนี่ยแม่ก็ชอบกินมากเลยนะ เวลาเข้าไปในเซเว่นนะคะ แล้วแม่ได้ถ้วยนี้มา ถ้วยสเลอปี้นะ วันนี้ก็เลยจะลองมาทำดู จะบอกว่ามันต้องแช่ในตู้เย็นใช่ไหมคะ แช่ แช่แค่ข้างในนี่แหละ มันเป็นสองชั้น แต่แม่แช่ไปทั้งถ้วยแบบนี้เลย เพราะว่าก็ไม่รู้จะให้มันแยกกันทำไมใช่ไหมแม่ก็แช่ไปเลย แล้วแม่แช่ลืมค่ะ แช่ไปนานมากเลยเนี่ย เพิ่งนึกออกเปิดตู้เย็นแล้วเพิ่งเจอนะ ก็เลยเอามาทำเลยดีกว่า ก็ตรงนี้ก็มีน้ำอัดลมนะคะ อันนี้ก็แช่เย็นไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูแม่ก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ รีบทำก่อนเดี๋ยวมันจะหายเย็น ตอนนี้นะคะ แม่ก็เทขึ้นมาถึงขอบถ้วยข้างบนนะ มันจะมีขอบ หลังจากแม่เทน้ำของแม่นะคะ น้ำอัดลมที่อยากเอามาทำเป็นสเลอปี้นะ ไปถึงประมาณขีดตรงนี้นะคะ ข้างใน ตอนนี้แม่ทิ้งเอาไว้สิบนาที เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหม ขอบขอบจะเป็นเกล็ดเกล็ดน้ำแข็งแล้วนะคะ นี่คือทิ้งเอาไว้เฉยๆนะ ถ้วยแบวมากเลยอ่ะ เป็นคิตตี้ฟรุ้งฟริ้งนะคะ อุ้ย ขอบที่เป็นน้ำแข็งนะคะ แม่ต้องไม่เห็นแน่เลย นี่นะคะ เห็นไหม ขอบที่เป็นน้ำแข็งเขาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะ แม่ก็จะขูดๆ ว้าว ดูสิ เราก็จะมีสเลอปี้กินที่บ้าน อืม อร่อยชื่นใจค่ะ คือเซเว่นแถวบ้านแม่ ไม่มีสเลอปี้ นี่เต็มเลย ว้ายดีจังเลยค่ะ เซเว่นแถวบ้านแม่นะ ไม่ไม่มีเซเว่นไหนที่มีสเลอปี้ค่ะ เวลาแม่กินสเลอปี้ก็คือไปเซเว่นที่เจอบ่อยๆก็คือเวลากลับราชบุรีนะคะ บ้านคุณย่าของเฌอแตมใช่ไหมที่เซเว่นที่นั่นอะที่บ้านโป่งอะมีมีสเลอปี้ ทีนี้แม่ก็สามารถทำได้รสอะไรก็ได้ นี่เป็นรส root beer ด้วยนะที่แม่ชอบ ตอนแรกก็สงสัยว่าเขาทำกันยังไง เขาทำแบบนี้นี่เองนะคะ จะแข็งจากขอบข้างนอกก่อนค่ะ แล้วเราก็ขูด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 นะ แล้วเดี๋ยวแม่จะลองทิ้งไว้อีกสักสิบนาที ดูซิว่าเป็นยังไงนะ มันจะแข็ง มันน่าจะแข็งมากขึ้นละเดี๋ยวอีกสิบนาทีมาเจอกันค่ะ มาแล้วนะคะ แม่ก็ทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะคะ ดู เป็นสเลอปี้เต็มถ้วยแล้วนะคะ ก็เหลือที่เป็นน้ำอยู่บ้างนะ เดี๋ยวแม่คนๆเฮ้ย แต่ว่ามันเก่งกว่าที่โอ้ดูเห็นไหม ขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ คือถ้วยนี้เก่งกว่าที่แม่คิดเยอะนะคะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นสเลอปี้จริงจังได้แบบนี้นะ นี่ ดีใจจังเลย ทีนี้เราก็ทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ เรียบร้อย อร่อยด้วย นี่รสโปรดแม่ แม่ชอบรูทเบียร์นะคะ หอม เรียบร้อยค่ะสำหรับการทำสเลอปี้ของแม่นะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ขอตัวไปทานสเลอปี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ